คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเครื่องรางสายแปลกแหวกแนวนะครับผม เป็นหล่อโบราณนะครับ พระชิวหา สร้างที่วัดควนเกยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นเครื่องรางที่มีเอกลักษณ์นะครับ แปลก เรียกว่าพระชิวหานะครับ หรือพูดง่ายๆคือเป็นลิ้นนี่แหละครับผม เป็นลิ้นหลักเอกลักษณ์เลยนะครับผม หล่อโบราณ สวยนะครับผม เปรียบเสมือนสิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่เลวที่สุดก็คือลิ้น มีความยาวประมาณนะครับ 1.7 นิ้วนะครับผม เป็นอีกหนึ่งของดี อีกหนึ่งกุศโลบาย อีกหนึ่งคำสอนที่ซ่อนอยู่ภายในวัตถุมงคลนะครับ หายากนะครับผม นานๆจะเจอสักอัน น่าเก็บน่าใช้อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม กุศโลบายที่มากับพระชิวหาก็คือนะครับ ลิ้นสามารถทำให้คนได้ดี เป็นใหญ่เป็นโตมีหน้าที่การงานที่ดีได้ แต่อีกทางหนึ่งลิ้นก็นำพาให้เราไปสู่ความตกต่ำได้ ถ้าไม่รู้จักใช้การพูด การเจรจา พุทธคุณของพระชิวหาของวัดควนเกยนะครับ ก็คือทางด้านเมตตา เจรจาค้าขาย และเจรจาคดีความให้หนักกลายเป็นเบา จัดเป็นเครื่องรางสายแปลกของทางใต้นะครับ อีกหนึ่งองค์ที่ผมได้นำมาให้รู้จักครับ จัดเป็นเครื่องรางของดีราคาเบาๆนะครับผม ยังอยู่หาเช่าได้นะครับผม ไม่แพงมาก แต่ก็นานๆเจอนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ